สวัสดีค่ะ วันนี้เอมมี่นะคะ จะขอนำเสนอ How to การดูแลเส้นผม และ Styling ด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้าน โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการโหวตจากผู้อ่านกว่า ห้าพัน คน ในแคมเปญ Vogue Beauty Reader Choice Award ประจำปี สองพันยี่สิบ ขอรับประกันเลยนะคะ ว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน และผมของคุณก็จะสวยเกินใครค่ะ สำหรับ How to number one นะคะ นั่นก็คือ Happiness is the smell of freshly washed hair ค่ะ กลับบ้านมาเหนื่อยๆนะคะ การได้อาบน้ำสระผมเนี่ยจะช่วยให้คุณผ่อนคลายได้สุดๆ โดยเฉพาะตอนสระผมเสร็จใหม่ๆ แล้วได้กลิ่นหอมจางๆติดอยู่ จะรู้สึกทันทีว่าสะอาดแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่แนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Micellar Rose Water Detox and Hydrate Shampoo จาก Pantene ค่ะ แชมพูที่แค่เห็นก็รู้ว่าหอมอ่อนโยนต่อหนังศีรษะอย่างแน่นอนนะคะ แถมตัวนี้ยังพิเศษเพราะว่ามี micellar อยู่ในแชมพูตัวนี้ค่ะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจด ช่วยดีท็อกทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะได้เป็นอย่างดี แถมยังช่วยฟื้นบำรุงผมแห้งเสียให้กลับมานุ่มลื่น แข็งแรง มีน้ำหนัก สีผมติดทนนานด้วยเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ How to number two ค่ะ Kiss the fly away goodbye ค่ะ หลังสระผมเราจะขาดขั้นตอนนี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือการลง conditioner หรือครีมนวดผมนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้จะช่วยให้ผมนุ่มลื่น เงางามยิ่งขึ้น ผมที่แห้งและชี้ฟูแตกปลายจะมีน้ำหนักและก็น่าสัมผัสมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่แนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ three Minute Miracle Hair Fall Control Conditioner จาก Pantene ค่ะ ครีมนวดผมตัวนี้มีกลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็โด่งดังเป็นพิเศษ เพราะใครๆที่เคยมีผมแห้งเสียเนี่ย จะต้องเคยได้ยินและเคยได้ลองใช้กันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเขามีส่วนผสมที่ช่วยฟื้นฟูผมให้กลับนุ่มลื่น เงางาม แข็งแรง มีน้ำหนัก สีผมสวย ชัดเป็นประกายยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ สเต็ปต่อมา how to number three no more crazy hair ค่ะ หลังสระผมแล้วถ้าไม่อยากให้ผมยังดูชี้ฟู ตอนที่ผมยังมา แนะนำให้หยด oil หรือเซรั่มบำรุงลงไปเล็กน้อย เพื่อปกป้องผมจากความร้อนก่อนเป่าผม จะช่วยให้จัดทรงได้ง่ายขึ้น ดูสุขภาพดี ไม่แห้งกรอบ ส่วน Product ที่นำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Extraordinary Oil French Rose Oil จาก L'Oreal ค่ะ เนื้อ oil เนี่ยบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนและมลภาวะได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมบำรุงผมให้เงางาม นุ่มลื่น มีน้ำหนัก ไม่แห้งเสียหรือชี้ฟู แถมยังมาพร้อมกับกลิ่นกุหลาบที่หอมติดผมตลอดวัน สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ How to number four Style it like a pro สมัยนี้นะคะ อุปกรณ์ทำผมกลายเป็นไอเทมช่วยชีวิต ที่ทำให้สาวๆ ไม่ต้องเข้าซาลอนกันแล้ว นอกจากไดร์เป่าผมแล้ว ยังมีเครื่องรีดผมและม้วนลอนผม ที่ช่วยทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถ create ทรงผมสวยๆ ได้นับไม่ถ้วนเหมือนช่างมาทำให้ที่บ้านเลยค่ะ ส่วน Product ที่นำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Straight and Curl Glamour จาก Le Sacha ค่ะ อุปกรณ์ตัวช่วยในการจัดแต่งทรงผมตัวนี้ สามารถใช้งานได้ง่ายมากเลยค่ะ create ผมสวยได้อย่างง่ายดาย แถมยังช่วยถนอมเส้นผมและมาในราคาที่ไม่โหดร้ายจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นทรงผมม้วนลอน หรือจะเป็นทรงผมรีดตรง ก็สามารถจัดแต่งทรงผมได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ